ลูกสาวอุบลเด้อใจ เด้ออายจึงได้ใจ โอ้ หมดทางเส้นทาง2 4 1อายคนนี้ หวนคืนมาโดนความจำผู้บ่าวอ่อนคนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่าวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นารองผู้บ่าวสาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นารอง
เสื่อมสิ้นมนทินศูนย์ ชีพเรืองรองผ่องประพัดจำรัดจำรูน เกียรติเพิ่มพูนเทียบล้นด้วยผลงาน อายุอยู่เย็นเป็นสุขี คุณความดีเกริกไกรแผ่ไพศาล สมบูรณ์พร้อมสมบัติบริวาร เนื่องจากการทำความดีครั้งนี้ไซ กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐาน ศีลทานภาวนาพาพบไหว้ ขอบุญหนุนช่วยอำนวยชัย น้อมถวายหลวงพ่อท่านสำราญเทิน ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ลูกศิษย์ลูกหา ไม่ลืมพระคุณ อายสีสวยงามเด่น ชุ่มฉ่ำเย็นลำน้ำชี ปลามากมีบึงกุดใหญ่ ผ้าใยไหมงามสง่าทรงคุณค่าวัฒนธรรม บารมีสูงล้ำหลวงพ่อเชย ในพิธีแห่สัญญาบัตรพัดยศ เจ้าคณะตำบลชั้นโท พระครูจันทธรรมโกวิทเจ้าคณะตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง จากจังหวัดมหาสารคาม นำเสนอผลงานในการเคลื่อน3 ชั่วโมงเต็มต่อจากนี้ไป พบกับความสนุก เชิญทุกท่าน
จังหวะ
ขอบคุณด้วยครับผมมาทางด้านท่านโฆษกด้วยนะครับผมมาช่วงนี้กับทีมงานพวกเราครับผมมาพร้อมส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านนะครับที่จะร่วมขบวนแห่สำหรับวันนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เตรียมขบวนกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมการส่งมอบความสุขกับพวกเรานะครับผมสำหรับช่วงนี้ขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับผม ความสุขกับทุกท่านพี่น้องชาวตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลือกค่า ตักกศิลานคร นี่คือคำขวัญของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม ถิ่นกำเนิดรถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จหน่วยที่2สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำนักงานบ้านเลขที่118บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง กาแฟเสด็จกาแฟสมุนไพร29 ชนิด น้ำปลาร้าแซ่บปากแดง บริหารงานโดยหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศา หมายเลขโทรศัพท์ 061 939 3915 กับขุมพลังเสียงไร้ขีดจำกัดช้างออดิโอซิสเต็มชัยภูมิ ส่งมอบความสุขบรรเลงความสนุกสนานกับทีมงานอาจารย์นักดนตรี รักลำแพนการดนตรีครับ ผสมผสานเรียบเรียงเสียงโดยสัญญาสาวชัยภูมิ พี่น้อง เยี่ยวไปเยี่ยวไป เฮ้ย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  ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความสนุกความสนานด้านหน้ารถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่วงนี้ ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความสงบทุกส่วนทุกฝ่ายด้วยนะครับ เฮ้ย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 
เออแม่ไปอะไรกันก่อนโอ้ยจะเอาอีกยังไงหมอลำบอก
เยอะมากครับ รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ตัวเป็นมือถือ เอาหีบางหน้าแม่บ้าน เรายังน้อ มันใจ อาบอรู้โดนแค่ไหน งานน้องอายเด้อหยุดนอกใจเธออีกใจเบลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจ ว่าแค่เคยชาบ่แม่นมา แต่หาบ่ได้กับหนุ่มเปียเพอ ไอ้ฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวพอทางมา เป็นห่วง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจคอยเพ ตัวบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค บาปกะฮักอาย ละแนวหัวใจมาไทยแล้ว น้องขอลอดต้องแบวนั่นกับต้องน้องกะยา ไม่ได้มีภรรยา ก็มา หน่อยบ่ตีอายดอกแน่นอน ขอบคุณพี่น้องค่ะ อยากฟังพี่น้องท้องกับสาวก่อนเลยพี่ดาวติ๊กขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็สร้างมันแล้วให้แซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกบทบาทก็มีหัวใจ พระเอกของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จำได้ แค่เห็นอายหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงแค่ให้เป็นน้อยว่า คันมันไอ้ข้าป่าเมียมาเสียกับน้องอย่าปล่อยให้น้องนั่งเศร้าน้ำตาไหลน้องไอ้มีเจ้าของแต่ดอกก็หักเปิดใจ เป็นเรื่องไม่เอ๋บานมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้บานมาซาเด้อคุณพี่แค่จะได้เด็กใจพี่น้องของตาดีใจท่านมันไอ้ก็อยู่กับนางยายกินอย่างนั้นก็ปากกันใจนักรอยพอได้ได้ฟังเอาเราเพลงก็เตะพี่น้องที่ซอยเทใจ น้ำไหลไหลแบบใจแต่ใจหัวหน้าเป็นเขามาแล้วจนมาตั้งใจ ขอใจสานาและการเนี่ยพอดีแต่ว่าจะเด็กขอต้องสุขไม่คงใจ เทมาขอเต้บ้านไปเป็นกันเท่าแท้ อนุสนเท่าแท้ปากเป็นแผลยามาพ่อเพื่อนได้มีความสุขกับไอ้ทั้งวันทั้งคืนมาแล้วก็สมเพื่อนชีวิตของน้องแล้วนะ ช่วยกัน ภาษาปาเมียของไอ้ภาษาปาเมียของไอ้ทั้งหมดเลยน้องที่เป็นคนเดิน